สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted อีกแล้วครับ และวันนี้นะครับก็จะมารีวิวมอนสามดาวเจ๋งๆครับ เก่งใน Guild War มากๆ Arena ก็พอใช้ได้ ข้อดีคือโจมตีถึงตายได้ในครั้งเดียวนะครับ skill เดียวแล้วก็จะมีข้อเสียคือความบาง วันนี้ก็ลองมาดูกันครับว่าคนนิยมเล่นกันยังไงกับเจ้าหอมไฟครับ High Element ธาตุไฟ หรือที่คนเรียกกันว่าหอมไฟนั่นแหละครับ ผมก็ติดปากมาอย่างนี้แล้วนะหรือชื่อของมันก็คือ Kahli นะครับ นี่ กดไม่ติดเว้ย กดไม่ติดนี่ Kahli โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า skill เป็นยังไงบ้างแล้ว ใส่ rune ยังไงเล่นยังไงครับ ตัวของผมวันนี้จัดว่า rune ค่อนข้างแน่น ทีเดียวนะครับ สำหรับ Kahli ก็ ค่า status พื้นฐานนะครับ จะเห็นว่าเลือดน้อยมาก นี่คือข้อเสียของมันเลย บางเฉียบ เลือด หกพันสองร้อย เอง นี่เลเวล สี่สิบ เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่า ค่าพลังโจมตีพื้นฐานค่อนข้างสูงเลย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่งตัวที่แรงๆ แรงสุดน่าจะเป็นฟินิกซ์ลม อ่าไอตัวนี้ก็แรงครับ ขีดน้ำก็จะ เก้าร้อยสิบเอ็ด ถือว่าไม่น้อยหน้านะครับสำหรับ Kahli เรา โอเค ก็มาดู skill กันก่อนครับ skill แรกเป็นท่า cross attack ครับ skill โจมตีธรรมดานี่แหละ แต่ว่าจะมีโอกาสติดพิษ สาม turn นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าอัพ skill เต็มก็จะแรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสติดพิษเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครึ่งๆ นะครับ ส่วน skill ที่สองครับก็คือ Tectonic Shift ทีเด็ดของมันครับ โจมตี มีโอกาส ทะลุเกราะฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่คิด defense อ่า ด้วยความแรง อันนี้ก็จะมี cooldown อยู่ สาม turn เมื่ออัพ skill เต็มนะ นี่ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราอัพ skill ด้วย นี่ครับทีเด็ดของมันถึงตาย แล้วก็ skill สามครับ God of Fire เป็นท่า buff หมู่นะครับ เป็น buff เพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม Attack Speed ให้กับฝั่งเราทั้งหมด สอง turn รวมไปถึง จะได้ buff อมตะให้ตัวเอง หนึ่ง turn ด้วยครับ นี่มี cooldown เมื่ออัพ skill เต็มก็ สี่ turn ก็คือ buff เองแล้วก็ยิงเองได้เลยนะครับ มีอมตะกันเอาไว้ ยกเว้นโดนอินุลบ buff โอเคครับ skill lead ก็จะเป็นเพิ่ม Critical Rate ให้กับ monster ธาตุไฟ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ใช้เป็น lead ให้ตัวเองได้อีก คนถึงนิยมเอาไปเล่นใน Guild War มากเลยนะครับ ใน Arena จริงๆมันก็เล่นได้แต่ว่าก็ต้องระวังต้องคอยดูแลมันให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนพวกอีฟิตน้ำซึ่งตอนนี้เกลื่อนเมืองไปหมดยิงทีเดียวตายได้ นะครับ การใช้งาน ใช้ยังไงเหรอ ใน Arena นี่ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าใน Guild War เนี่ยเล่นง่ายมาก อืม เดี๋ยวเราลองเอาไป Arena ดูสักรอบแล้วกันครับ อย่างทีมแบบนี้ อันตรายอะครับ <laughs> ไปลุยยังไงดี คิดไม่ออก อ่า อย่าเพิ่งดีกว่า ผมว่า ไปดู skill กันก่อนดีกว่า ลืมครับ เดี๋ยวพาไปลองไปดู skill ในไฟมอนก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็ เอาคารี่ไปลองยิงดูฮะ แล้วก็มี damage มีตัวแท้งพัดลมหน่อยไหม อ่า เดี๋ยวหาพัดลมไปแท้งครับ ไปดูความแรง โอ้ย พลาดปะเนี่ย นี่ครับ ก่อนอื่นก็ ก็มาดู skill สองเลยแล้วกันว่า มันแรงแค่ไหนนะครับ สามหมื่นหก อืม แสดงว่ายังอ่อนอยู่ครับตัวนี้ คนอื่นๆนี่เขา ต้องยิงกัน สี่หมื่น up นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวก็ ให้ดู skill คร่าวๆแล้วกันครับ เนี่ยโจมตี skill แรกก็แรงดีนะ นี่ครับ สามหมื่นหก จริงๆมันไม่คิด defense อยู่แล้ว ผมว่าโดนตัวไหนก็ประมาณเท่านี้เหมือนกันหมดนะครับ นี่ถ้า buff มันจะได้ทั้ง Attack Speed แล้วก็ โล่อมตะหนึ่ง turn ครับ อืม เอาจริงๆใช้ไม่ค่อยเยอะครับ แต่เห็นเพื่อนๆใช้กัน ก็เลยลองเอามาเล่นดูบ้าง นี่ครับ ก็ค่อยๆตีไป ลืมไปว่ามันจะช้าเลยนะ สามหมื่นหกเอง นี้จะปาดใครตายไหมเนี่ย โอเค เมื่อกี้ลืมเหมือนกันครับ วันนี้ผิดพลาดบ่อย เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิด rune ให้ดูเลย เพิ่งนึกขึ้นได้ ก็สำหรับ rune นะครับ รูนที่ใส่ส่วนมากก็จะเน้นเห็นนิยมกันเป็น Rage Blade อะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็น Rage ไม่ไม่ใช่ หรือไม่ก็เป็น Fatal ไปเลย เน้น Attack แล้วก็ Crit Damage เยอะๆนะครับ ช่องสองก็ใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ช่องนี้เป็น Crit Damage แล้วก็ช่องนี้เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือพื้นฐานของหอมเลย คือเราต้องทำให้ Attack เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ใส่วิวก็ก็มีประโยชน์ดีครับ เผื่อว่าเวลาใน Guild War turn แรกเราจะเจอพวก เร็วๆโจมตีอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีสิทธิ์รอดอ่า นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ Fatal ก็ได้ครับ แล้วแต่ rune ที่มีเลย อันนี้เดี๋ยว ไปใช้งานกัน นะครับเมื่อกี้ใน arena ค้างไว้ โอ้ยวันนี้มึนๆนะ <laughs> อันนี้แล้วกันไม่รู้จะทุบใครตายหรือเปล่านะฮะ เฮ้ย ต้องเอาใครเป็น lead เนี่ย อีฟิตน้ำแล้วกัน พีท พัด ก็หอมไฟครับ อารีนา จัดทีมลุยค่อนข้าง ยากครับ ส่วนตัวที่ผมคิดนะ เพราะว่า มันบางอ่ะ เมื่อกี้รวมเลือดแล้ว เก้าพัน ผมว่าโดนอีฟิตน้ำยิงดอกเดียวนี่ถึงตายได้เลยนะครับ ต้องคอยดูแลมันให้ดี กรรม อ่า นี่เรากดออฟไฟไปเลยครับ อืม นี่ก็ ยิงไปก่อนปั๊บ เดี๋ยวผมจะเอาหอมไฟเนี่ยครับ เด็ดไอ้นี่ไปก่อนเลย เฮ้ย เออ เด็ดพิษไฟไปก่อนครับ เนี่ย สามหมื่นหกไม่ตายครับ หอมไฟเราช่างอ่อนแอเหลือเกิน สกิลแรก หมื่นหนึ่ง ครับ โอ้จะตายแล้ว พัดเรานะครับ อ่ะ ฮิวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปในวอลดีกว่าครับ ในวอลน่าจะโหดกว่า แต่ว่ายิงเบาเหลือเกิน อ่า มีนี่อยู่แล้วก็ใช้เลยครับ เทคโน เทคโทนิก มาบ งานเข้าครับ นี่ผมนี่กากจริงๆเลยวันนี้เล่น ไม่เข้าสเต็ปเลย เอาใหม่ลุยค่อยๆ ตีไป โห อีฟิตน้ำยังจะยิงแรง <laughs> กว่า ทำไมหอมเรากากอย่างนี้ ของผม Attack มันบวก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ คีดาเมจ สองร้อยยี่สิบ ผมว่าควรจะทำ Attack เพิ่มให้ได้มากกว่านี้ โอเคฮะ เดี๋ยวก็ ไปในวอลดีกว่า ส่วนใหญ่คนจะใช้หอมไฟในการวอลนะครับ ก็น่าหนักใจอยู่ไม่รู้จะถูกตายเปล่า นี่ก็ลองทีมนี้เลยแล้วกันครับ ใช่ไหม เดี๋ยวสีเหลือง น่ากลัวหน่อย เอา play safe ก่อน เดี๋ยว play safe ก่อนดีกว่าครับ อันแรกทีมนี้น่าจะบุกได้ ชิลกว่า ก็จะใช้ หอมไฟ พีชไฟครับ แล้วก็วาลม เรียง speed มาดีปะวะ ทีมล่างครับ อีฟิตน้ำ ผมว่าเรียง speed มาผิดแล้วแน่นอน จริงด้วย ต้องยิงเลยครับ พลาด ถ้าให้หอมไฟออกก่อนวา ลมจะดีมากนะครับ แต่นี่เราพลาดครับ อาจจะมีตายได้ อืม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเอาหอมไฟ จัดการวากาบอลก่อนละกันครับ เนี่ยมันจะบุกได้อย่างเร็ว มากๆเลย แต่ถ้าพลาดทีก็ตายครับ นี่ผมควรจะ immune ไว้ก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห ดราก้อนไนท์มันดุร้ายจริง เดี๋ยวเก็บ ดี เค ก่อนครับ เพราะว่ามันบางแน่นอน ก็ที่เหลือก็น่าจะสบายแล้วครับ มีอาร์คไฟนี่ดีมากๆ immune สาม turn นี่ไม่ต้องกลัว debuff จากวูฟมืดเลยนะครับ ยิงมันเลย ตูม ครับ แล้วเดี๋ยวก็อีกสักดาบหนึ่ง นี่สลับกัน ยังไงก็ต้องทีมนี้ครับ จริงๆเดี๋ยวต้องไปปรับ speed นี่กำลังจะถอด rune ใหม่พอดีนะครับ ปรับ speed ให้วาออกช้ากว่า หอมก็จะโหด ทีมอีฟิตอาร์คแล้วก็พัทนี่ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างโหดมาก <laughs> เข้าได้แทบทุกทีมครับ แต่นี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอตัวบาบาเลียนมืด บาบาลิกมืดเนี่ยครับ ได้ข่าวว่าโหด ต้องฆ่าก่อนครับ ได้ข่าวว่าโหด <laughs> นี่ครับ ก็น่าจะใส่แล้ว เอ๊ะ ป๊าบ เรียบร้อยครับ หอมไฟกับวาลมนี่เอากิววอลนี่โหดมากจริงๆนะครับผมว่า ยิงทะลุเกาะทั้งคู่เลย ไม่ตายก็มีคนเก็บตกอะครับ อย่างน้อยก็เก็บได้หนึ่งศพ อย่างทีมเนี้ยครับ ที่ผมบอก ถ้าจะให้ดีคือพีทไฟเราต้องเร็วๆครับ เพื่อให้เราเปิดเกาะป้องกัน ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เข้าไปสู้กับทีมพวกที่มีลบ buff ด้วยนะ ไม่งั้นเปิดไปโดนลบ buff หอมเราตายแน่นอน นี่ครับ อันนี้เราก็ buff ก่อนหนึ่งที ต้องใส่ตัวเอง ปั๊บ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ยิงลิง ดูดเลือด ท่านี้ของวานมันดูดเลือดด้วยนะครับ จริงๆ ต้อง skill สองไหมอะ เดี๋ยวไม่ตายครับ เอาชัวร์ดีกว่า นี่ครับ บุกได้ค่อนข้างดีมากเลย อืม เรียบร้อย ประมาณนี้ละกันครับ ใครที่ชอบเล่นกิลวอลก็ ลองปั้นมาดูครับ แต่ arena นี่ถ้าใครมีทีเด็ดยังไงลองแชร์กันก็ได้ครับ ผมยังค่อนข้างอ่อนหัดเรื่องหอมไฟจริงๆ รู้แต่ว่ามันใช้ยังไง นะครับ ยังใช้ไม่เก่ง นี่ต้องเพิ่ม Attack อีกเยอะๆเลย ผมว่า โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรีวิวหอมไฟทีเด็ด arena เอ้ยทีเด็ดกิลวอลครับ สำหรับวันนี้คงขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีผมว่า ลองปั้นดูครับ แล้วจะสนุกขึ้น เป็นมอนสามดาว เท่านั้นเองครับ หาง่ายอยู่แล้ว มี drop อยู่ที่ดัน ดันไหนวะ นี่ปะ นี่ ใช่ครับ เนี่ย วีโลฟากัส เนี่ยครับ มี drop ก็หาปั้นได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอรีวิวใหม่ๆได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะ บอลเสร็จก็กระโดดป้าบ